นิพนธ์ไพรวัลย์หรือที่คนไทยและชาวต่างชาติรู้จักกันในนาม ยอดรักสลักใจ เกิดเมื่อวันพุธที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2499 ที่ตำบลงิ้วงาม อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร เป็นบุตรคนสุดท้องของคุณพ่อบุญธรรมและคุณแม่บ่ายไพรวัลย์ มีพี่น้องทั้งหมด 8 คน ชาย 7 คน หญิง 1 คน จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนบ้านหาดแตงโม อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร เด็กชายนิพนธ์ เป็นเด็กที่สนใจการเรียน เฉลียวฉลาด มีความใฝ่ฝันที่อยากจะเรียนให้สูงๆ เพื่อที่จะเป็นหมอรักษาคนไข้ แต่ด้วยความขัดสนของครอบครัวในการส่งเสียค่าเรียน จึงจำเป็นต้องลาออกจากโรงเรียนกลางคัน ทั้งๆที่ใจอยากจะเรียนหนังสือตามความใฝ่ฝันของตัวเอง เด็กชายนิพนธ์เป็นเด็กเสียงดี และชอบร้องเพลง ต่อมาเมื่อโอกาสมาถึง ในขณะที่มีคณะรำวงชื่อเกตน้อยวัฒนา มาทำการแสดงใกล้บ้าน เด็กชายนิพนธ์ จึงได้ไปสมัครเป็นนักร้องประจำคณะร้องเพลงเชียร์รำวง ได้ค่าจ้างมาคืนละ 5 บาท 10 บาท ที่พอจะช่วยเหลือทางบ้านบ้างและไม่พอบ้าง ต่อมา ได้ผันตัวเองเข้ามาร้องเพลงในห้องอาหารที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ โดยใช้เพลงของคุณไพรวัลย์ลูกเพชร ครูชายเมืองสิงห์ครูสุรพลสมบัติเจริญและครูไวยพจน์เพชรสุพรรณ ด้วยลีลาการขับร้องกอบกับน้ำเสียงที่โดดเด่นเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปทั่วอำเภอตาคลี วันหนึ่ง เด็ดดวงดอกรักนักจัดรายการชื่อดังของสถานีวิทยุทอ04ตาคลีได้มานั่งฟังโดยวันนั้น นิพนธ์ได้ร้องเพลงใต้เงาโศกของไพรวัลย์ลูกเพชร เสียงร้องของนิพนธ์เป็นที่ประทับใจของคุณเด็ดดวงดอกรัก
พี่คิดถึงเธอเหมือนใจ จะขา
จึงเอ่ยปากพูดคุย
ด อนาจใจนัก
และชักชวน เข้าสู่วงการเพลงลูกทุ่ง
พิษแห่งความรักบีบคั้นดวงใจ
โดยตั้งชื่อในการแสดงให้ว่า ยอดรักลูกพิจิตร หลังจากนั้นได้นำมาฝากไว้กับครูเพลงเทวดา ชลธีทานทอง เพื่อหาแนวทางด้านเสียงและการขับร้อง ว่าจะไปในทิศทางไหนและแนวทางไหนดี ในขณะที่อยู่กับครูชลธีทานทอง ด้วยความที่เป็นคนขยันขันแข็งไม่อยู่นิ่งเฉย ก็ได้ช่วยทำงานบ้านเลี้ยงดูลูกของครูชลธีเป็นเวลาเกือบ1 ปี จนกระทั่งวันหนึ่ง ได้เกิดสงครามตามชายแดนขึ้น ในปีพุทธศักราช 2518 ทหารที่รอดชีวิตจากสงครามก็ได้มาออกรายการโทรทัศน์และพูดว่าคนที่อยู่แนวหน้าลำบากมากเหลือเกิน อยากให้แนวหลังส่งกำลังใจไปช่วยบ้าง ครูชลธีทานทองจึงได้แรงบันดาลใจและประพันธ์เพลง จดหมายจากแนวหน้า ให้ยอดรักได้ร้องในปลายปีพุทธศักราช 2518
กลางดงควันปืน ที่เฝ้ายืนสู้เหล่าร้าย ได้รับจดหมา
ในขณะที่ทำการบันทึกเสียงเพลงจดหมายจากแนวหน้านั้น
ยเจ้าส่ง
ครูชวนชัยฉิมวงศ์ได้ทำการเปลี่ยนนามสกุลจากยอดรักลูกพิจิตรมาเป็น ยอดรักสลักใจ เพื่อให้มีความหมายที่ดีขึ้นและอยู่ในใจแฟนเพลงตลอดไป และนี่ จึงเป็นจุดเริ่มต้นจุดกำเนิดของสุดยอดลูกทุ่ง ยอดรักสลักใจ วันที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2519 ยอดรักสลักใจ ทำการเปิดวงดนตรียอดรักสลักใจโดยมีคุณเด็ดดวงดอกรักเป็นผู้จัดการวงดนตรี ทำการแสดงครั้งแรกที่หนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ นับจากนั้นเป็นต้นมา ผู้ที่ชื่นชอบเพลงลูกทุ่ง ไม่มีใครที่จะไม่รู้จักยอดรักสลักใจ
ล่องเรือมาหารัก สักคน
ทุกที่ที่ไปทำการแสดง
รวยหรือจน ให้
จะได้รับกำลังใจจากแฟนเพลงมากมาย เป็นวงดนตรีที่ครองแชมป์รายได้3 ปีซ้อน เมื่อถึงยุคประมาณปลายปีพุทธศักราช 2537 ยอดรักสลักใจ ก็ได้เปิดค่ายเพลงชื่อว่า สลักใจโปรโมชั่น ซึ่งมีนักร้องที่มีชื่อเสียงในขณะนั้นเป็นจำนวนมากช่วยเสริมให้วงดนตรียอดรักสลักใจ เป็นที่นิยมชื่นชอบของแฟนเพลงมากขึ้น กอบกับความสนุกสนานด้านหน้าเวทีและความเป็นกันเองไม่ถือเนื้อถือตัว ทำให้เป็นที่ประทับใจของแฟนเพลงเป็นจำนวนมาก ชื่อเสียงโด่งดังไปไกลถึงต่างประเทศ ได้รับการติดต่อให้ไปทำการแสดงต่างประเทศอยู่บ่อยๆ โดยเฉพาะ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา และอีกหลายประเทศเกือบทั่วโลก มีผลงานเพลงที่บันทึกเสียงแล้วมากกว่า 5,000 เพลง ด้วยอัจฉริยะแห่งการขับร้องเพลงลูกทุ่ง ยอดรักสลักใจ จึงได้รับรางวัลเสาอากาศทองคำพระราชทานนักร้องยอดเยี่ยมยอดนิยม เมื่อปีพุทธศักราช 2520 รางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทาน ปีพุทธศักราช 2522 รางวัลพระพิฆเนศทองคำพระราชทานนักร้องชายยอดเยี่ยม พร้อมทั้งรางวัลจากสื่อมวลชนและมหาชนเกือบทุกรางวัลทุกแขนง ยอดรักสลักใจ ไม่เป็นเพียงแค่นักร้องขับกล่อมแฟนเพลงให้มีความสุขเท่านั้น ยังได้ช่วยเหลือสังคมด้านกิจกรรมชุมชนต่างๆเมื่อมีโอกาสที่ว่างจากการแสดง จนเป็นที่รักของบุคคลทุกกลุ่มทุกชนชั้น กว่า 30 ปี บนถนนแห่งเสียงเพลงลูกทุ่ง ที่ครองใจแฟนเพลงมานาน ต่างยอมรับความสามารถความดีความมีน้ำใจ กับสุดยอดขุนพลเพลงลูกทุ่งยอดนิยม นามว่า ยอดรักสลักใจ
โศกวิโยคหัวใจ ชอกช้ำสวงในเหมือนมีเปลวไฟ เพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่น ใจหายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรีจากแฟนเพลงทุกที่ ปราณี หลั่งไหล ผมขอฝากนามยอดรักเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใครใคร เพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา ของ เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟน เพลง ขออยู่คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใครใคร เพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ที่เป็นแรงใจให้ผมดัง มา ขอ องค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟน เพลง
และนี่คือเพลงขอบคุณแฟนเพลงโดย
ขอเสียงแอลยอดรักสลักใจครับ
สวัสดีครับพี่อาร์ตครับพี่เสรีด้วยนะครับเราเพื่อนด้วยนะครับคุณผู้ชมครับอย่างที่ทราบนะครับว่าคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับจัดขึ้นมานะครับจากกำลังใจของเพื่อนพี่น้องในวงการเพลงลูกทุ่งนะครับมามอบกำลังใจให้กับพี่แอลให้หายไวๆนั่นเองนะครับแล้ว